อวดของจากอเมริกา เอ๊ะ เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า <laughs> วันนี้ PaloyCanDo จะมาอวดของจากอเมริกาค่ะ อันนี้ค่ะหมวกซูซี่เออไม่ใช่หูธรรมดานะ เป็นหูเลื่อม เลยนี่เป็นแบบเหมือนซองบุหรี่แต่เป็น bubble gum ค่ะสิบสามเหรียญแม่ พอซื้อเสร็จปุ๊บกูซื้อทำไมกูซื้อทำไม อย่างนั้นนะเออเพิ่งไปอเมริกามามันก็เลยแบบว่าจะมาอวดของหน่อยว่าจริงๆแล้วไปอเมริกาช้อปปิ้งอะไรมาบ้าง ไปตาม market ต่างๆ ซื้อของที่ที่ไปมาด้วยอย่างดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปซื้อมาบ้าง ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้า ไม่ค่อยได้ซื้ออย่างอื่นเพราะว่าอย่างอื่นแพง อันนี้เป็นกางเกงมาจิล่าค่ะ ซื้ออันนี้ซื้อออนไลน์ด้วยเอาจริงๆ ออนไลน์ก็ช็อปหรอพออยู่อเมริกาออนไลน์ก็ช็อปหรอ ก็ช็อปออนไลน์เพราะว่ามันเซลล์อยู่แล้วเขาก็มาส่งถึงโรงแรมเลย ราคาก็ไม่น่าเกลียดสำหรับยี่ห้อนี้ก็ถือว่าโอเคจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่ อันนี้ค่ะหมวกซูซี่เดิน
น่ารักอันนี้
นี่ใช่สีดีมากแล้วก็แบบไม่ค่อยเจอเวอร์ชั่นแบบนี้สีแบบนี้ของของยี่ห้อนี้ อันนี้ซื้อที่ตลาดชอบสุดคืออะไรป่ะ มันมีเขียน Made in ยู เอส เอ ด้วย <laughs> ก็เลยชอบ สิบห้า เหรียญไม่เกินเนี้ยประมาณนั้น อันนี้ซื้อจากดิสนีย์ นี่ ตะดาน
เฮ้ยสีนี้ดี
ดีป่ะเนาะดี
สีแบบอารมณ์แบบมัดย้อมอะ
เออ นี่ ประมาณนี้ อุ้ยประมาณนี้ อุ้ย ชอบหมวกเหลือเกิน ซื้อเก่งมาก เอาของจากดิสนีย์ก่อนละกัน นี่ ซื้ออันนี้มาด้วยตะดาน
เอออันนี้น่ารัก
เออ อันนี้ชอบ
มินนี่เมาส์
แต่มินิเมาส์เขาเป็นแบบวุ้งวิงอะเป็นเหมือนแบบผ้าผ้าเลื่อมอะไม่ใช่หูธรรมดานะ เป็นหูเลื่อม <laughs> กระเทยมากชอบ แล้วก็มี มาสค่ะ จริงๆมีมาสอีกอันหนึ่งด้วย นี่มาส แต่เอาจริงของที่ดิสนีย์แลนด์อะไม่ถูกนะ ซื้อไปซื้อมา แพงนะ แล้วก็ซื้อผ้าห่มมาค่ะ ช่วงที่พลอยไปอะมันเป็นช่วงเดือนหกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเป็น Pride Month เป็นแบบสีรุ้ง ก็เลยไปซื้ออันนี้เป็นที่ระลึกไปค่ะ เป็นแบบว่ามิกกี้เมาส์เวอร์ชัน Pride Month โห อันนี้คือตลอดทั้งทริปคือใช้อันนี้บ่อยมาก ตอนเราอยู่ดิสนีย์แลนด์มันจะมีความแบบ ฉันต้องซื้อของดิสนีย์กลับบ้าน ฉันต้องซื้อ คือมันโดนบังคับด้วยสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องซื้อ ก็เลยรู้สึกว่าฉันซื้อ พอซื้อเสร็จปุ๊บ กูซื้อทำไม กูซื้อทำไม อย่างนั้นนะเออ นี่ค่ะ คุณถ้าคุณไปดิสนีย์แลนด์นะ คุณต้องซื้ออันนี้กลับมานะ พอขนมาได้แค่อันเดียว เพราะว่าอันอื่นคือแบบกินที่กระเป๋ากูมากค่ะ ก็เลยซื้อมาแค่อันเดียว อันนี้เป็นโคคาโคล่าเวอร์ชั่นแบบ Star Wars นี่ ซื้อมาด้วยเป็นที่ระลึกเพราะเราชอบแบบว่าขวดน้ำอะแล้วอันนี้ก็ Pride Month อีก
อ่า
มันก็จะมีในช่วงแค่ช่วง Pride Month เรื่องจริงคือชอบสีรุ้งไม่ใช่อะไรหรอกแค่นั้นเลยดิสนีย์นี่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  ซื้อไพ่มาด้วยค่ะ ชึบ
อ๋อ
เออ
เป็นรูปแบบ
เป็นรูปแบบวังต่างๆของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยดิ ชึบ ชึบนี่จ้ะ ปากกาจ้ะ ซื้อมาทำไม โอเคเราหมดดิสนีย์เรามั้งเนาะไป Universal ดีกว่าค่ะนี่ค่ะ Universal นี้ซื้อมาให้เพื่อนข้างบ้านเพราะนางชอบปักมาก อันนี้ห้าเหรียญ ห้าเหรียญนะเว้ยถือว่าไม่ถูกนะเว้ยเอาจริงห้าเหรียญก็คือเอาไว้แบบติ้งติ้งติ้งอันนี้พอไม่รู้ราคาไงกับพวกแบบของ stationery อะไรพวกนี้ก็ มันก็อันนี้ซื้อฝากฝากอเล็กเพื่อน ก็เลยมันมีชื่อพอดีก็เลยซื้อฝากนางอันนี้ก็ซื้อฝากผู้คนค่ะ
โอ้ย อันนี้น้อง
<laughs> จำได้ไหมเรื่องอะไร
เรื่องอะไรนะ
วันเตอร์อิงเปล่าที่น้องเด็กอะ น้องบัวเขาชอบถืออะ
อ๋ออ๋อน้องน้องของแจ็คใช่ไหมอ่า
เออน้องชอบถือมันก็เลย
น่ารัก
<laughs> ชอบตัวนี้ใช่อันนี้สิบสามเหรียญ สิบสามเหรียญแม่ แล้วก็นี่ค่ะซื้อพวงกุญแจมา เราชอบซิมสันมากก็เลยซื้อมานี่ใช่นี่จ้ะ ชอบแค่ไหนดูสิฉันจะต่อจิ๊กซอว์ดู ตะดานแต่นี้ไม่ได้ซื้อที่ Universal นะคะอันนี้ซื้อจากร้านเสื้อผ้าอีกร้านหนึ่งให้ทายราคาเท่าไหร่
ห้าร้อย
ร้อยสามสิบดอล หลักร้อยเหรียญ
ยี่สิบเหรียญยี่สิบสองเหรียญพอเราเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำเป็นกรอบได้ไงอันนี้ค่ะไปไป museum ชื่อ The Broad ซื้อกางเกงในให้ตัวเองว่ะ
อุ๊ย
มันเป็นกางเกงบ็อกเซอร์ผู้ชายไง เราใส่นอนได้ไงแต่ใส่นอนเก๋ๆนะเป็นลายแอนดี้วอร์ฮอลแล้วจากที่ The Broad อ่ะเขาก็จะมีแบบพวกสีรุ้งเห็นไหมฉันชอบสีรุ้งจริงด้วยอะจบ จบประเด็นแล้วคือเรื่องฉันชอบสีรุ้ง แล้วก็ซื้อนี่ ซุปแคมเบล เป็นสี ก็คือชอบซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อขนมมาค่ะ นี่ขนม อันนี้เน็ตไม่รู้ว่าอร่อยไหมอร่อยไม่รู้แต่รู้ว่ามันดูวินเทจดีเลยนี่เป็นแบบเหมือนซองบุหรี่แต่เป็น bubble gum ค่ะ
มันน่ารักเนาะเขาทำแพ็กเกจดีมากเลยอะ
เออ ใช่ที่อเมริกาเขาจะเน้น packaging นี่ อันนี้ก็จะดูวินเทจวินเทจหน่อยชอบ นี่ <laughs> บุหรี่หลายซองเลยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่บุหรี่มันเป็นแบบเออหมากฝรั่ง แล้วก็นี่ก็คือเป็นเชอร์รี่ค่ะ gummy ใหญ่แบบใหญ่โคตรๆแต่ก็จริงๆอะมันมีเยอะกว่านี้แต่กินไปบ้างแล้วก็เลยเพื่อนเพื่อนก็เลยอด ใช่แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นลายมูรากามิอ่ะ ชอบมากมูรากามิคือเป็นสิ่งที่ชอบที่สุดเลย นี่
โอ้โห น่ารัก
ชอบชอบมากแล้วก็มีอันที่เป็นนี่ ตาราน
โอ้โหน้อง
น่ารักก็เลยซื้อมา แล้วก็ซื้อเสื้อนี้มาค่ะ นี่คนนี้เป็น artist ก็เลยซื้อมาเจอมาราคาดีด้วยอันนี้ซื้อประมาณสามสิบเหรียญเรารู้ว่าถ้าเราเล่นของแบบนี้เราขายต่อก็คือน่าจะราคาดี อันนี้ไมเคิลค่ะ ยี่สิบห้าเหรียญใช่เสื้อไมเคิลยี่สิบห้าเหรียญแล้วก็ซื้อกางเกงออกกำลังกายมาอันนี้ชอบมากเลยมันเป็นกางเกงแล้วมันมีซีทด้านข้างแล้วมันเป็นกางเกงออกกำลังกายแล้วคือใส่ปุ๊บขาคือแบบ เล็กมากฉันเลยแบบจัดเลยค่ะชอบมากแล้วก็มีเสื้อเสื้อบาลองซื้อมาอันนี้ไม่ขอพูดราคาละกัน แล้วก็อันนี้ของวินเทจจุนย่าวัตนาเบะนี่ฉันได้ราคา
อันนี้น่ารักอันนี้สีดี
อันนี้ยี่ห้อก็ดีด้วยค่ะได้ราคาดีด้วยเออเราไปร้านพวกวินเทจแล้วเออราคามันก็ดีเนาะไม่ค่อยแพงแต่บวกบวกกันหลายๆอย่างมันก็เออ จุกเหมือนกันนี่อันนี้ไปซื้อที่ตลาด เออน่ารักเป็น Rolling Stone แต่เป็นซิมสันเห็นไหมฉันชอบซิมสันจริงอันนี้เสื้อบาส
อ่านี่ก็เท่อะอันนี้อะไร
วินเทจ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ที่ Netflix เขาเอาจอเอไมเคิลจอร์แดนไปลงแล้วเราไปดูเราก็เลยรู้สึกว่าเราอินกับเขาชอบเราก็เลยต้องซื้อ และอันเนี้ยซื้อทำไมงง พาเจโร่อ่ะ ก็คือเป็นแบบเป็นช่างไงก็จะมีกระเป๋าข้างหลัง detail มันน่ารักไง
แต่สีดูแบบ match ง่ายนะ
อาที่คาดผมไนกี้ต่างๆ ซื้อเสื้อไนกี้มาอีก นี่ นี่
อันนี้ก็น่ารัก
เอออันนี้ของโมชิโน่ซื้อร้านวินเทจ อันนี้ก็ไม่แพง เพราะไม่ค่อยมีคนเล่นยี่ห้อนี้แล้ว อันนี้ซื้อมาเพราะคิดว่าตัวเองตอนแรกจะไปลงภูเก็ตอันนี้มันเหมือนผ้าเช็ดตัวไม่ได้ลงไปไหนอ่ะกลับกรุงเทพค่ะคุณแม่ ก็เลยซื้ออันนี้มา ดูเป็นแบบจะเมกันดีชอบหมดแล้วประมาณนี้หมดแล้วเย้
ส่วนใหญ่เราซื้อแต่เสื้อผ้าปะหลักๆเลย
จริงๆซื้อแต่เสื้อผ้าแล้วก็มีของแบบจุกจิกแต่ว่าของจุกจิกอะจริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้นะแต่รู้สึกว่าเราซื้อไปแล้วเราเอาไปตรงไหนเราเก็บตรงไหนดีเรายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้ซื้อแต่มันจะมีของที่แบบเราซื้อกลับมาอย่างเช่นเทปคาสเซ็ตเงี้ยไม่ได้เอามาทั้งเซตแล้วก็แบบซาวเบลซาวเบลเป็นแบบเล่นเอาไว้เล่นเทปอะมีต้มหูต่างๆที่ซื้อมาเหมือนกันเป็นของเล็กๆน้อยๆอะค่ะแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ตกแต่งให้กับตัวเองมากกว่าเป็นแบบของที่เอามาวางไว้ที่บ้านโชว์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไปอเมริกาทั้งทีเราไม่ต้องซื้อของเยอะค่ะเราไปใช้ชีวิตดีกว่า การที่ว่าเอามาให้ดูวันนี้เลยทำให้รู้ว่าฉันเป็นคนชอบสีสีเหรอเนี่ย เพิ่งรู้สีเยอะมาก แต่ถ้าเกิดชอบอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถมาอวดโชว์ได้อีกค่ะ ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะคะ ว่าพี่พลอยอวดของอันนี้ให้ดูหน่อยอยากเห็นอยากเห็นได้เดี๋ยวจัดให้นะคะ เอาวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย เงียบ